สวัสดีครับ มาพบกับผมต้นน้ำแล้วในเกม pokemon unite ฮะ รอบนี้ครับผมตามปกคลิปเลยว่า เราจะมาเล่นตัว zacian อีกครั้ง แต่รอบนี้ต่างออกไปเพราะผมได้ตัวละครมาแล้วฮะ คือเล่นจนเก็บมันได้แล้วนั่นเอง ไอเทมจะเป็นประมาณนี้นะ3อันนี้เหมือนเดิมนะครับ มีไอเทมหนึ่งของมันที่ล็อกเอาไว้นะ เราล็อกเป็นเลนล่างไว้ก่อน ไอเทม3อย่างของมันก็ อันแรกจะเป็น ไอดาบของมันดาบขึ้นสนิม แล้วก็กรงเล็บ นะครับ แล้วก็ เป็น เลนส์นะครับ ก็คือเป็นสายคีสองอันเลย แล้วก็ตัวไอเทมที่มันล็อกเอาไว้ให้ที่ห้ามเอาออกนะครับ สองอย่างนี้ ไป บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก อันนี้คือตาแบบ น่าจะตาที่2ที่3เพราะผมต้องมาปรับความชินของตัวเองอยู่ <laughs> เพราะเอาจริงๆอ่ะโอ้โหผมเก็บมานานมากแล้วอยากได้ตัวนี้มากๆเลยเว้ยตั้งแต่วันที่ มันเปิดออกมาให้เล่นน่ะเราได้เล่นสามวันแรกอะผมเล่นมันแบบ คือก็เล่นทุกวันน่ะก็สลับไปเล่นเพื่อเก็บแต้มแต่ว่า ถ้าแบบ เอาถ้าสมมติสามารถแบบเลือกได้ก็คือจะเล่นมันตลอดอะเพราะมันเก่งมากจริงๆนะเว้ยดู damage นะ <laughs> ดูดิดูดิดูดิไม่โกงได้ไงอะดูดิ คุณดู damage นี่โอ้โหแล้วคีสองอันอย่างนี้ ให้ตายเถอะมันแรงมากเลย คือความแรงนี่คือแบบไม่ต้องห่วงเลยนะคือ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้มันเพราะว่าตอนนี้มันยัง ผมพูดตรงๆรู้สึกว่ามันยังไม่เปิดขายมันเลยยังไม่ได้ nerf แบบ จริงๆจังๆอ่ะมันยังแรงอยู่เนาะ มันค่อนข้าง meta อยู่มากๆตอนนี้คือแบบเป็นตัว สายสมดุลที่ไม่สมดุลนะนึกออกไหม สายสมดุลไอ้เนี่ยไอ้ตัว zacian เป็นสายสมดุลนะครับเป็นเหมือน fighter อะไรเงี้ยนะ เป็นสายสมดุลที่ทำให้เกมไม่สมดุล <laughs> เพราะมันเป็น meta มากเลยแบบตอนเนี้ยคือโคตร meta เลยอ่ะ ส่วนเรื่อง skill เนี่ยผมขออัพเป็นสาย Metal Claw นะ ผมชอบเล่นสายนี้มากกว่าสายอีกสายหนึ่งเพราะว่า เรารู้สึกว่าสายนี้มันค่อนข้างแบบวิ่งไล่ได้มันแบบมันแวบไปแวบมาอะไรเงี้ยมันพลิ้วอ่ะผมชอบสายพลิ้วมากกว่า ก็เลยอ่ะเล่นตัวนี้เป็นสาย Metal Claw ซะส่วนใหญ่นะแต่แล้วแต่เกมนะแล้วแต่เกมแต่ว่าตาเนี้ยผมจะเล่นเป็น Metal Claw แล้วกัน แนะนำตัวนี้เนี่ย จริงๆอ่ะเน้นเป็นสายแบบว่าผมจะไม่ใช่ตัวแบบผมไม่ค่อยได้เล่นเป็นตัวป่าแต่ว่า ตัวเนี้ยมัน damage สูงมากนะครับแล้วก็เหมือนเป็นตัวไล่ให้เพื่อนซะมากกว่านะเป็นตัวแบบเก็บตัวหลังๆของเพื่อนได้นะไอตัวเนี้ย หมายถึงว่าเป็นตัวเหมือนคล้ายๆป่ากึ่งป่าเพราะว่ามันเนี่ย damage มันแรงมากนะครับค่อนข้างแบบเจาะไอพวกตัวแบบบางๆได้สบายๆเพราะฉะนั้นเราพยายามแบบเล็งตัวบางๆตอนแบบมีอยู่ใน fight นะพยายามเก็บตัวบางๆให้เสร็จก่อนแล้วค่อยแบบค่อยมาลุมตัวหนาๆอย่างแท้งอะไรเงี้ยก็จะง่ายขึ้นในการเล่นนะผมว่าตัวเนี้ยมันบางนะมันไม่ได้คือถึงมันแรงอ่ะแต่ว่าเลือดมันน้อยนะครับบอกไว้ก่อนนี้มันเห็นไหมแป๊บเดียวโดนตีก็ครึ่งหลอดเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าแบบ ไม่ใช่ว่ามันเก่งถึงขั้นแบบโอ้โหแรงด้วยถึกด้วยไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันไม่เหมือนวูลาโอสนะ อันนี้มันบางนะมันเป็นสายสมดุลที่บางอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามเล่นให้มันแบบ เนี่ยไอตัวพวกตัวบางๆเนี่ยเราจะค่อนข้างเก่ง กับตัวพวกเนี้ยพวก ตัวเอสเบอร์เนี่ยอย่างเงี้ย เราจะสบายหรือไอเนี่ยตัวป่าเนี่ยใช่ไหมสบาย เพราะมันบางไงเราแบบตีไม่กี่ทีตายแล้วอะไรเงี้ยสบายมากๆครับแล้วก็เน้น dunk เรื่อยๆนะครับถ้าใครเอาเป็นไอ้นี่มาก็จะได้เหมือนกันนะไอตัว อะไรดัมเบลอะ dumbbell dunk อะแล้วก็พยายามกด skill นี้แบบของมันบ่อยๆนะไอ skill เขาเรียกอะไรอะ ไอ skill พิเศษมันอะที่เราสามารถกดตอนที่เราจะแทนที่เราจะ dunk อะเรากดตรงแต้มค้างให้มันเพิ่ม skill พิเศษมาให้นะครับเป็น skill พิเศษของไอตัวเนี้ยเราพยายามกดบ่อยๆนะมันจะทำให้เราได้ damage เพิ่มขึ้นตอนที่เราเข้าไปล้วงนะครับอันนี้คือเทคนิคที่ผมเล่นนะเล่นประจำก็จะประมาณนี้ก็คือพยายามล้วงตัวหลังๆแล้วก็ อย่าให้แบบเขาเรียกไงพอมันเป็นตัว meta คนจะลุมเว้ยพยายามอย่าให้เป็นจุดสนใจแล้วก็กดตัว skill พิเศษบ่อยๆก็คือไอตัวเนี่ยตอนที่เราจะกด dunk อ่ะ เราพยายามกดก่อนที่เราจะ dunk ก็คือก่อนที่เราจะแบบเข้าไป dunk เรากดอันนี้ให้มันเพิ่ม damage ให้skill ของเราก่อนแล้วค่อยแบบไปเข้าไปล้วงอะไรเงี้ยมันจะสบายกว่า ทำให้ damage มันค่อนข้างถึง เล่นง่ายกว่า ลองเล่นดูฮะบอกเลยถ้าใครอยากจะเก็บตัวเทพเนี่ยตัวเนี้ยเทพตัวหนึ่งในเกมคือผมเก็บมิวไปรอบหนึ่งแล้วไงไอตัวนี้ก็อยากจะไม่อยากพลาดอะนึกออกไหม มันไม่ได้อะพลาดไม่ได้อะพลาดไม่ได้จริงตัวนี้ มันค่อนข้างเก่งมากๆคุณครับคุณเอ็ดเบิร์นคุณคิดอะไรอยู่คุณจะสู้ผมเนี่ยฮะ คิดอะไรอยู่ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับมันแรงนะครับเนี่ยเฮ้ย มันตีแรงแล้วก็ตีเร็วนะตัวเนี้ยมันแบบด้วย passive มันด้วย passive มันมีสองมีอันนึงแล้วก็มี skill พิเศษอย่างหนึ่ง ไอตัวนี้แม่งมีแบบมีอะไรครบเครื่องมากเลยนะยกเว้นเลือดนะ เลือดมันจะน้อยหน่อย แต่ก็ไม่แปลกเนาะ <laughs> ถ้าเลือดมันเยอะด้วยมันก็จะโกงเกินไปอันนี้ก็เขาปรับสมดุลพยายามให้มันบางขึ้นผมรู้สึกว่ามันบางขึ้นกว่าตอนที่ผมเล่นครั้งแรกๆนะความรู้สึกผมนะ เพราะว่าตอนเนี้ยสมัยก่อนอะมันแพ้ซีซีอยู่แต่ว่ามันไม่ได้แพ้ขนาดนั้นด้วยมันพอแบบต่อกรได้แต่เนี้ยพอเล่นเกมเนี้ยหลังๆที่ผมมาเล่นแบบก่อนผมจะอัดผมเล่นไป 2-3 ตาผมรู้สึกว่าผมแพ้ซีซีเยอะมากนะครับ คือมันก็เลยรู้สึกว่ามันก็เริ่มพอสมดุลบ้างผมรู้สึกโอเคนะ เพราะไม่งั้นอะตาสมมติคุณไม่ได้เล่นซาเชียนแล้วคุณเจอฝั่งตรงข้ามเล่นซาเชียนนึกออกปะมันจะแบบมันจะแบบ เราต้องคิดถึงกรณีที่เราไม่ได้เล่นซาเชียนด้วยไงไม่ใช่ว่าเราจะเล่นมันตลอดอ่ะมันก็ต้องแบบมีวันหนึ่งที่เราไม่อยากเล่นมันบ้างอะไรเงี้ยแล้วแบบไปเจอฝั่งตรงข้ามแล้วเล่นซาเชียนแล้วแบบ เราสู้ไม่ได้แม่งจะรู้สึกหงุดหงิดอ่ะ <laughs> อย่างน้อยปรับให้มันอย่างน้อยมีจุดอ่อนให้แบบฆ่าได้บ้างก็โอเคอะไรเงี้ย ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยตอนนี้มันฆ่าง่ายขึ้นเยอะเหมือนกัน แต่ก็ยัง meta อยู่นะดูดิมันแรงดิดูดิตี2-3 ทีตายแล้วว่าแทงนะไม่ใช่แทงนะ ไม่ใช่แทงนะ แรงมากนะ คือแทงแป๊บเดียวนี่ประมาณโอ้โหท่าสองท่านี่เกือบครึ่งหลอดแล้วนะ นี่ฮะโอ้โหถ้าลุมกันอย่างนี้สบายนะฮะ มีตัว damage อย่างเราสบายฮะโอ้โหเก็บอย่างไวโรตอม ปกติช้ากว่านี้ถ้าเป็นตัวอื่นตัวนี้คือแบบ แต่ไม่แปลกแหละเอาตัว damage มา3ตัวมาลุมตีกัน ปื๊ดถ้าผมแนะนำว่าถ้าใครยังเล่น Zacian ไม่ค่อยเป็นอ่ะเล่น Metal Claw เป็นสายแรกก่อนจะดีกว่านะสำหรับผมนะเพราะว่า มันอาจจะยิงมันแล้วแต่ความถนัดแต่สำหรับผมแนะนำว่าเพราะว่า Metal Claw มันไม่ต้องใช้อะไรเลยเว้ยมันแค่แบบแค่กด skill ไปในด้านที่เราอยากจะตีฝั่งตรงข้ามมันมีแค่นั้นไงนึกออกไหมมันกดง่ายเพราะฉะนั้นมันเลยรู้สึกว่าโอ้โหมันรู้สึกว่ามันเล่นง่ายแค่นั้นเองแล้วผมว่ามือใหม่ที่ยังไม่เคยเล่นตัวเนี้ยผมว่าเนี่ย เพราะตอนแรกๆที่ผมเล่นอ่ะผมเล่นคนละสายไม่ใช่สายนี้แล้วมันเล่นยากเว้ยเอาตรงๆนะตอนแรกผมยังไม่ได้ชอบด้วยซ้ำ ตอนที่ผมไม่รู้ว่าสายตัวเองชอบสายอะไรครับแต่พอเล่น Metal Claw ดูดิ มันแรงเว้ยแล้วก็เล่นง่าย ถ้าอีกสายหนึ่งที่มันเป็นสายแบบวางเป็นแบบวงกลมอะวงกลมซีซีมันอะ ไอวง stun มันพูดผิดโทษที ไอวง stun มันอะไอตรงนั้นอะมันเล่นยากเพราะว่ามันต้องแบบให้คนอื่นมาอยู่ตรงวงของเราอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ตัวแบบมันไม่ใช่ตัวเปิดไอเนี้ยแต่เนี้ยมันพอมันเป็น Metal Claw มันเปิดได้เว้ยมันกดที่จะแบบเปิด combo ให้เพื่อนได้อย่างเงี้ยไปล้วงได้อย่างเงี้ยมันผมชอบไอตัวแบบนี้มากกว่า ไอ้นั้นมันเหมือนต้องรอฝ่ายตรงข้ามเขาแบบเขาเดินมาโอ้เดี๋ยว โอ้โหโดนลุมเฉยเดี๋ยวมันเยอะไปเยอะไปโอ้โห ตอนแรกคือตกใจมากเลยเมื่อกี้ตอนแรกผมเห็นไอ้นี่ตัวเดียวไง ผมเห็นเกงก้าตัวเดียวอยู่เดินเข้าไปไม่มีอีก2ตัวอยู่ในพุ่มโอ้โหมัน โคตรเนียนเลย โอ้โห คือตอนแรกอากาศจะฆ่าแล้วไงผมก็ไม่ทำไมมันกล้าล่ะกับเราแปลกๆวะอะไรเงี้ยมันเดินมาเฉยๆเลยอ๋อมันมีเพื่อนรออยู่เราซ้อนอยู่แล้วมันเก่งเว้ย โอ้โหแผนดีจัดเลย กูตกใจมากเลยเมื่อกี้ตกใจจริงอยู่ <laughs> ทำไมมันมา3ตัวโอ้โห ไม่ได้ละไม่ได้ละคุณ แต่ผมไม่ค่อยได้กดอันนี้เลยนะเพราะว่าจังหวะมันไม่ค่อยได้กดอ่ะ <laughs> ส่วนมากผมอยากจะดังให้มันเร็วๆไงเพราะบางทีผมเจอแต่แบบ คือตรงๆถ้าเล่นโหมดปกติผมจะชอบเจอแบบเจอคนที่เป็นบอทซะส่วนใหญ่อ่ะมันไม่ค่อยมีคนมาเล่นในโหมดธรรมดาเยอะขนาดนั้น เพราะว่าไม่รู้ดิผมพอเขาเป็นบอทอ่ะเขาก็จะแบบตัวบอทอ่ะมันไม่ยอมดังเว้ยมันก็จะยืนนิ่งๆโดยที่ไม่ดังก็เลยแบบเอ้า ทำไมวะอะไรเงี้ยตอนแรกนึกว่าเป็นคนอ๋อเป็นบอท <laughs> โอ้ยมันไม่ดังให้อะไรเงี้ย แต่บอกเลยนะครับเลควอซ่าไอตัวนี้เอาคนเดียวได้สบายๆเดี๋ยวผมเอาให้ดู ดูไว้ดูเลควอซ่าภายในวินาที ไม่กี่วิธีจับเวลาได้เลยเมื่อกี้ตั้งแต่แรกโอ้โหดูดิ เอาคนเดียวไม่ปกติตัวอื่นนี่เอาเลควอซ่าตัวเดียวไม่ได้นะบอกไว้ก่อนถ้า damage ไม่แรงพอแต่ตัวนี้มันมีดูดเลือดนิดหน่อยด้วยนะมันมี skill ดูดเลือดนิดนึง มันก็เลยเอาได้อยู่ สบายสบายคนเดียวเนี่ยโอ้โห ขาดแล้วแต้มผมว่าแต้มขาดแล้วแหละชนะไปแล้วอ่ะ คุณดูผมทำ damage กับตอนที่ผม dunk ด้วย มันแรงมาก meta สุดๆ <laughs> แต่เอาจริงก็ปรับหน่อยละกันตอน <laughs> คือก็พอเราเล่นเองอะมันสนุกแหละ แต่ก็เข้าใจฝ่ายตรงข้ามด้วยว่าเขาอาจจะไม่สนุกถ้าเจอเราบ่อยๆอะไรอย่างงี้นะ ก็ใครเล่นโปเกมอนนะฮะเก็บตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะ เก่งจริงๆเก่งจริงๆ มันเก่งมากมันเก่งมาก ผมได้มาแล้วแบบโอ้โหติดอะติดมากเลยอะ คือผมพูดตรงๆแบบพอได้ตัวนี้มานี่เล่นเกือบทุกตา ถ้าแบบไม่มีคนแย่งอะนึกออกไหม <laughs> ถ้าไม่มีคนแย่งคือเล่นทุกตาแล้ว แต่ก็บางทีเขาก็อยากเล่นแล้วก็ปล่อยเล่นให้เขาเล่นบ้าง พอเราก็เล่นทุกตาเลยอะ <laughs> ถ้าเข้ามาเล่นอะ ฟาดไปเย็ดโซ่โคตรแรงเฮ้ยอย่า กิงก้าอย่า โอ้ย มีคนผลักอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ อย่ายุ่งเราจะตี ตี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 ไม่ตายโอ้ ไม่ใช่ของเราอ่ะเมื่อกี้นึกว่าจะได้ score kill เพิ่มสักตัวไม่เป็นไรแต่เชื่อผมเถอะว่าผม dunk เยอะสุดในทีมแน่เลย dunk ไปขนาดนั้นได้เลคอซ่าด้วย ใช่ไหม ได้แหละได้แหละเราผมว่าได้แหละ แต่โคตรเก่ง meta สุดๆเท่าไหร่ครับ อ๋อ400ก็ได้อยู่ นี่ไงผมบอกแล้วผม dunk สุดเยอะสุดในทีม260นะ ผมบอกผม dunk 18คิด57อะมากสุดอะของเพื่อนอะตายแล้วถ้าสมมติผมไม่ดังขึ้นมาทำยังไงวะเนี่ย <laughs> โอ้โห เกือบแล้วไงก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปดีๆแบบนี้ตลอดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าใครชอบเดี๋ยวถ้าสมแบบใครอยากให้แบบมาเจาะลึกตัวนี้เดี๋ยวผมลองทำเป็นแบบ trick แบบจริงจังให้ดูนะลองคอมเมนต์กันมาดูว่าอยากดูไหมอะไรเงี้ยนะผมจะพยายามไปหาเทคนิคจากคนอื่นมาดูนะเพราะผมเล่นแบบเอาสนุกไงไม่ได้แบบจริงจังมากแต่ผมก็พอเข้าใจตัว mechanic ตัวละครอยู่นะ พอเล่นได้แล้วมันสนุกดีมันด้วยความที่มัน meta นะครับก็วันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายคอมเมนต์กันมานะถ้าใครอยากดู